ไปมึงลงไปหาเมียไหนมันแล้วนั่น ขันที่ป้ากูไปเอาผู้อื่นกูบ่ยอมแต่ขันป้ากูไปเอาเหล้าน่ะกูอนุญาต
กูได้
ว่านะ
เอา กูได้แล้วปิ้วปิ้ว
รู้จักไหมว่าคนนี้ผัวยา
รู้หนูรู้อยู่ว่าปู่เป็นผัวย่านะ
รู้แล้วทำไมทำแบบนี้
หนูหยอกย่าเฉยๆ
อย่ามาหยอกนะว่าชอบนะแบบเนี้ยถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
ปู่ เอาเลิกมาได้ ย่า ย่าลุกขึ้นมาดูปิ้วก่อน
ลุกขึ้นแม่ลุกขึ้น
ย่าลุกลุกลุก
เฮ้ย
เปี้ยว
ว่า
สแต็กประเด็กแม่บุญล้ำที่มาหาใช่กู ตึบเลยอ่ะ
ย่า
อะไร
ย่าลุกขึ้นมาหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เล่าอะไร
ย่าไม่ต้องหึงต้องห่วงนะหนูกับปู่ยังไม่มีอะไร
เดี๋ยวย่ามา
ทำไม
ไปเอายานอนหลับมาให้แม่อย่างนี้กินก่อน
อ้าว มาหน้าที่เราเราก็เล่นไปอันนี้หน้าที่แกปิ้วบัญชีธนาคารมาเลยย่า แต่ว่าขาดหมดแล้วนะไปได้ของใครมาไม่รู้ ย่า
อะไรคะ
หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เล่าอะไร
หนูกับปู่ยังไม่มีอะไรกันจริงๆนะค
บอกเข้าไป
ยังไม่มีอะไรกัน
ะ
ลูกบอกเข้าไป
ใช่ค่ะแต่ว่าปู่ชมย่าใหญ่เลยนะ
มันชมย่าว่ายังไงรู้
บอกว่าย่านอนโกนเสียงดัง
จะอ้าว
นะคะ
แล้วอะไรอีก
ทำอาหารก็ไม่อร่อย
ปัดโท
บ่นเก่ง
แม่
ปู่บอกว่าย่าหนูน่ะใหญ่จริงนะแต่ว่าหลวมหมดแล้ว
เรื่องบนเตียงเป็นยังคือมาเบาสู่ลูกฟังมึงคือมา เบาสู่ลูกฟังมาเบาสู่เขาฟังเห็นหยัง
ย่า ย่าใจเย็นย่าใจเย็นค่ะย่าค่ะปู่ชมหนูใหญ่เลยนะ
ฮะ ปาดว่าย่องงาแต่ว่าย่องมึงอ่ะ
ใช่
ย่องมึงมาจากไหนลูกหล่ะ
ปู่บอกว่าหนูเป็นลูกไผ่ที่ดีนะของหนูฟิตที่สุดเลย
อ้าว
ของหนูฟิตที่สุด
ย่า
ของหนูฟิต ของหนูฟิตที่สุดเลย
ยังไม่มีอะไรกันจริงๆนะย่า
ฮะ
ยังไม่มีอะไรกันเลย
ย่าเชื่อว่าหนูกับมันยังไม่มีอะไรกัน
ใช่
แต่อีกไม่แน่อีกไม่
ย่า
แน่สักหน่อยไม่แน่
ปิ้ว ปิ้ว
มึงระวังตัวไว้ให้ดีนะโอ๊ย
ปิ้ว
ว่าได้เงินปานนั้นเด้อภาษาผัวผู้เดียว
มาเร็วๆเทศนี่หามัน
ไปหา
ขอบคุณแม่เปรมแม่แป๋วด้วยนะคะ
สวัสดีแม่
พอดีลูกล่ะป้าตะพัดได้เมียนี่บ่เมียยามเมียจะเจียนเนาะลูก
ไม่มีเวลาว่าง
โอ้ยมาท่าแป้งก็ชุ่มไปแล้วแท้
ไม่ อย่าพูด
ฮะ
ใกล้เมนที่สุดเลย
มาหน่อยดิเบ้
มึงเฮ็ดหยังหา
กูหยอกลูกกูแล้วเนาะ โอ้ย
โอ้ย
พี่หาแม่มึงติ
เออ
ไม่หยังนี่
โครน
คนเลยนึกว่าแมว
ย่าเท้า
จ๋า
โอ้โห ไปยอมผมใส่สงกรานต์
ย่าสวยไงลูก
สวยสำคัญนะ
ฮะ
สั่นจำคุ้ยเนี่ยมู่จังตี
จะได้จังกล้าทวงกูมึงละจ้ะ เป็นก้าวกระดอกกระเดียแต่มันบวชลูกไปยังบ่บอกกูมันสั่งกูยังกระดอกกระเดียแต่เปี้ยว
จัดการเลยฮะมันไม่เร็ว
อ้าวอ้าวไม่งั้นกูจะได้มาเก่งกับดอกกระเดียแท้หูว่าเขาสิบวชบ่ได้ยินข่าวกับมาโหลดเป็น
แม่
ฮะ
มึงตายวะฮะลูกแม่ฮะ
ปนั่นนะ
ไม่เห็นกูแห้งแม่เถอะมึงเห็นกูแห้งปะนี่กูจะไปได้ไปบำเหน็จนรกน้ำมูถึงมืออื่น
ไม่บ่ได้ไปกับตายอยู่นี่ละ
มึงแบบมึงคือสั่งกูกระดอกกระเดียแต่สั่งงานไปบวชลูกไปจังบ่บอกกูกูถามมึงก็นะฮะ
เอ้ามันจะเป็นหยังบวชกระซ้างกูเป็นหยังเงินกูจัดนี่
กูว่าด่ะนะบวชลูกกันเขาหมอแจงหมอนั่นกันแล้วอันนี้ไปจ้างมันมารับสิ่งไหมคนฟังมึงจ้างมาพอมึงถึงมารับสิ่ง
กูมักมวนกูก็จะจ้างรับสิ่งตะมึงที่กูจ้างหนังตะลุงที่มาฟอดใส่
ขันเบ้าละเสียงรวบๆๆกูว่าคือบ่ไปม่วนพระมาเทศมองสิได้เงินโอ้มองสิได้บุญพูน
เออ มนมาเห็นหยัง
ม่วนพระมาเทศ
ให้มึงตายก่อนกูจะสิบน
ขันเบ้าละเสียงรวบๆๆหรือว่าจันแต่งตัวถึงกวนเจ้าวาดหนีเที่ยวอีปอบ กูละสั่งกูละศูนย์เว้ย
นั่นความนี่นะ
ย่า
อะไร
ย่า
อะไรลูก
ปิ้ว ปิ้ว
อีหยังอ่ะ
ปูดอมหีหนู
แม่มึงลุกขึ้น
ไปเมียบ้าน
นั่งลง
ไม่หยังสิให้บ่ให้ ว่าเขาหนังพวกนี้เอาแม่ดอกขั้น เมียบ้าน
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ไม่หยัง
โอ้
โอ้สาธุเด้อเฮียถิ่มเรื่องเงิน40 บาทนั่น
เดี๋ยว มึงสิเมื่อบานจังได้
เมียบ้านตัวมึงสิอยู่เอาหยัง
เบิ่งหมอลำสิ่งก่อนจังเมื่อ
แต่อยู่คาดังกูกับบ่ไปหมอลำซิ่งกูสร้างมันเดากับมันเด้งมันบ่ลำจักเทียมิแต่ร้องเพลงกับตัว
เอามาเอาบุญแม่น้องกระบ้องกักจักน้อยจังเมื่อกันเลยตัว
มึงอยากเบิ้ง
เออ
กูบ่ต้องห่วงหรอกมื้อนี้ผู้ใดเติมน้ำมันมาเติมเอนเตอร์เทนเมนต์ให้เขาฟรีเบิดวัตโซบินน้ำมัน
เลิศ
ผู้เติมน้ำมันขวดมาบ่มีบินไว้มื้อนี้
เอานั่งหมองนี่แหละนะมันสิมึงหมอลำดีๆ
เอ้า มึงคือปวกเบิดซาดอ่ะ
นั่น ปูเต็มพื้นแม่ข้าก็เหยียบขี่มาแปดมันขึ้นตัว
อีปอบมึงคือสลัดแต่ว่ากูจะอยู่
อย่าพูดเรื่องแม่ค้า
ทำไม
ตามปากโคกละร้อยมันจะขายไปซื้อที่ไงก็ไม่รู้ อร่อยก็ไม่ปากหรอกเค็มจะตายหาย
ร้านไหนอ่ะกูจะไม่ไปกิน
เอออย่าให้เอ่ยชื่อมันจะเป็นเรื่อง
อายุของมึงเข้มของกูถือร้านประแดกเหม็นก็งี้แม่ข้า นั่งนี่ละพอดีจะอยู่โดนนี่กูอยากไล่ปิ้ว
มึงนั่งถามกูอยู่นี่เดี๋ยวกูมาจัดการ
หมอลำดีอยู่ที่หาเขาว่า
มีบางสามคนนี่สมองแตกตายกู
อ้าว อ้าวคือว่าหมอลำบมวนปูศาสตร์เฮ็ดปิ้ว
เนี่ย
แม่มึงกลัวมันกองขยะกลัว
ศาสตร์เฮ็ดหยัง
อีปอบมึงเอ้ยมึงมาเตะศาสตร์กูแม่มึงยังมาอุบาทอุพโลเถอะอีหาเนี่ย
เอ้ากูเป็นเจ้าภาพไม่เฮ็ดหยังก็ได้ตัว
เอาศาสตร์กูไปหมองเก่าเดี๋ยวนี้
ว่าไว้กูว่าไว้กูว่าไว้เนี่ยเป็นหยัง
เอามึงอย่ากลัวนิสัยเก่ามาใส่เด้อ
นี่ใส่เก้าที่ใส่
แต่อยู่เสียงอีสานผู้แล้ว
อย่ามาห้องวากวากซะกูนะ
ห่วย
อย่าให้กองนิสัยเก่าตะวีละพงมาใส่เด้อ
เต้าเถียงกัน ยายกูเอานิสัยเก่าแต่อยู่ใจเกินร้อยมาใส่นะ
บ่เกี่ยวนะมึง
เบ้ารวบรวบไปจะสร้างเป็นสวนศาสตร์กูไปมองเก้าเดี๋ยวนี้
กูไม่
กูนำหนึ่งมาสามกระจัดมึงกิ้ว
ปากแต่น้ำพอด20ก็ไม่ได้
หนึ่ง
เอาเลยหา
สอง
เต็มที่
สาม
มึงเสียยังกู
กูใหญ่มองนั่งก็ได้
หนู หนูลูก
นั่งลง
ฮะ
ลูกเร็ว
เอา แม่นยังอ่ะ ผู้ใดล่ะฮะ
มาขึ้นมาไว้
เข้าใจ
เป็นลูกอีปิ้ววะหัน มันน่ะเมียติ
สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ยายโอ้ยดีให้มาหอกับปูสาดปูเสียมาให้ดีให้เนาะ พอดีละค่ะนั่งแต่งหน้าแต่งหยังอยู่นี่พอดีละค่ะโอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะแม่ยายเนาะ
อาจปูเซีย
ใคร
แหงศูนย์กูยังฮ้อนอยู่อากาศฮ้อนแหงย่านเป็นโรคหีตนโศกอยู่นี่
ที่สโตด
<laughs> มึงเป็นไผจะมานั่งศาสตร์กูบาดนี่
หมอลำค่ะ
มาลำ
เออ
โอ้ยมาลำจะได้มาเอผมคือหอกฐินเถอะ
นางน้ำบ่ได้ติ
พูดมองนั่ง
แพงหอดบอลนะ
คุณไม่ล่ะห่านมาล่ำไหมอันนี้
ว่าได้ปูจะมานั่งจังได
เออ
ใครอ่ะ
คันคอยลงไปแล้วจะให้คอยบ่นี่
มึงลองไปเบิ้งเสียงดวงเบิ้งมึง
ไปไปไป
ไปเสียงดวงเบิ้ง
ไป
เดี๋ยวมันได้เตือนงวดรถ
เปลี่ยนมาสองมือจะแม่นหลาย
โอ้ย ข้อแตกตายแน่ใคร
หลากหลายมาก
เนี่ยผู้สตัฟแท้เพราะไปหาเรา
นี่
สปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ต
ขอบคุณพี่สาวค่ะ
ขัน
อุ้ยเขาเอาขนอมาให้ด้วยอ่ะ
สบู่บ่นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะได้แล้วขยับเลยนะคะอย่ายืนบังกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เต็มที่กันแล้วบ้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแม่เปรมด้วยนะคะไปรับนะคะ <laughs> แล้วกับข้าวด้วย
ยาน้ำมันตาวังว่าน
ค่ะ
เอาเจ้าอ้องอ้าปากแล้วคอยจะป้อนเจ้า
มันกินยังไงคะ
เอาให้ทา
กินพร้อมที่ให้ดม
อย่าทา
หอมหอม
แมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการเมื่อย
ขอบคุณพี่สาวค่ะ
มันต้องการเมื่อยติ โอ้
โอ้กุหลาบหีกุหลาบแตกยังดอกนี้ จากไร
<laughs> ใจเย็น
อากาศแห้งร้อนกูสิหีซับหนาจักบาทอยู่
มา โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไปกัดเพิ่นก็ได้
อย่าไปโวยวายใส่เพื่อนลูกใจเย็นๆโอ้ย
บาทจักบาท เอาขึ้นมากูไม่ไงนี่ขึ้นคาบาทออกไปทั้งนอกลูกกูจากไร
ใจเย็นๆ
มื่นจังมากวนแพ้วพ้าว
มากวนเขาเห็นอย่าง
เขาบ่เล่นตลกดอกแพ้วๆน่ะนะ
นี่
เออเขาสิร้องอย่างเดียว
เอา ฟ้าวดีดฟ้าวเรียวสันเฮา
ลูกลา โอ้ย ผู้ใด
หมอลำจ้า
เหรอ
จ้า
หมอลำใจไหนมันคือลูกไก่สีเถอะ
ขอโทษขอโทษอะไรค่ะที่มาช้ามัวแต่เช็ดผมอยู่
แพ้วพราวพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้พึบพับค่ะ ใส่ละเวทีอยู่ใส่
อันนี้ลูกละ
นั่นไงนั่นไง
กดรีโมทขึ้นเลย
ใส่ละ บ้า
จ้า
ปี๊ด โอ้ท่านสมัยแต่ละเนาะ
โอ้ยกูว่าเป็นง่วงขึ้นรถ
ลูกละ
จ้า
เก็บบัตรล่ำสุดนี่
โอ้โห ลงอีกนะสูบาดเสียว เออ
อ๋อ
ชุดนี้ละแม่
มันคือบ่เหลี่ยม
เอานี่ละเรียบๆง่ายๆหัวใจบ้านๆ
ถ้าคุณบ่เหลี่ยมแม่บ่จ่ายค่าโตเหมือนเด้อ
บ่จ่ายบ่
เออ
เอาท่านข่อยสิเปลี่ยนเจ้าเปิดงานรอ
เปิดงานเนาะ พ่อมึง มาเปิดงานเร็วๆกูรำคาญไม่ใหญ่ปิ้วแล้ว
อย่าไปว่าเราตะกี้เราเกิดเป็นนก
จะเป็นน่านแจงสาธุเด้อแต่เว้นขืนก่อนนะไหม
พวก
เปิดงานให้พี่ให้น้องฟัง
เข้าใจแล้วไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียง
โอ้ยแต่คนบอกกวนกูก็บ่มีสมาธิอยู่ ว่าไป
สวัสดี แขกท่านที่มีเกียรติทั้งหลาย
เออ
วันนี้ผมดีใจมากที่ท่านมาในงานบวชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผม เปิดงาน
ท่านแล้วอยู่
โอ้
พ่อมึงหางเครื่องยังไปนุ่งกางเกงในเลย
โอ้
เปิดอีกจักหน่อยนะ
ขอโทษนะแม่งุ่มอีจิ๋มเฉยเลย
ให้ลูกไพ่เปิดแทนก็ได้กันว่าเป็นน่ะนะ
ผมจะให้ลูกไพ่สุดที่รักของผมเปิดแทนลูกเปิดแทนพี่หน่อย
จับหนูไว้หน่อยนะ
อะไรนะ
หนูกลัวหนูควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
มึง อย่าสมา
สวัสดีค่ะ ปิ้ว
ไป
เปิดงานไม่ว่าเล่า
เปิดงานแม่
ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณ ปิ้ว
ขอบคุณย่าที่ไปขอบคุณเพื่อนทำไม
ขอบคุณย่านะคะที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้หนูกับปู่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน
ความสัมพันธ์
มึงว่าอย่าง
ความสัมพันธ์
มึงอีเศร้าว่าบ่ ฮะ
หมายถึงหนูน่ะ
เออมึงอะไร ยังไม่ได้มีอะไรกันจริงๆเลย
ยังค่ะ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเดี๋ยวเรียก
ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะที่เอื้อเฟื้อให้คนได้ซี่กัน
สนุกสนานกัน
สนุกสนานกันวันนี้หนูก็อยากจะมีผลงานเพลงมอบให้ปู่หนึ่งผลงานเพลงนะคะก็เลยอยากจะให้ย่าเป็นคนร้องนะหนูจะเป็นดนตรีพร้อมแล้ว ตึง ตึง
นายสมทวินภูมิลำเนาเกิดที่จังหวัดโคราชแต่ว่าตอนนี้ได้ล้มหายตายจาก
เดี๋ยวพ่อมึง กูยังไม่ตาย ยิ่ง ห่างเมนหน่อยเดียว
ปู่ยังไม่ตายแต่ว่าหำปู่มันตายแล้ว
บอกมันเนี่ย
อันจะได้รับไงบ่ค่ะ
เสียงมาฟาว
อาหีกระเทยได้อีปอบ
จะได้รับไงบ่ค่ะ อยากไล่ชิบหายแล้วเนี่ย
ไปเลยค่ะลำเลยค่ะลำเลยค่ะ
เย้ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนนะคะ
เพิ่นมาแต่เมื่อคืนนี่ได้ละเอมพัสลาก็ได้
อันนี้ว่าแม่นเอมค่ะ
ไปสนะ
ลำสิ่งสามุนอำยามตุบตับตับเดียวจ้า อย่าห้องนะคะรำคาญก็อยากไล่ค่ะพี่น้องคะ ผมมีสมาธิปันใดนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะปลาร้าแม่บุญล้ำใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายเข้มค่ะ
แซ่บคือกัน
แซ่บคือเก่าวะค่ะขอบคุณปุ๋ยตาหัวว่ากันไถใส่อย่างกะงามใส่มันกะลงหัวใส่ผัวกะคุยไงค่ะ
ลูกลา
จ้า
เอาติดรถมาจากถุงบ่มือนี่
เอามาถุงหนึงจ้า
ซื้อต่อแน่
เอาไปยัง
ไอ้ผัวสแต็กนี่
โอ้ย
อันนี้บางห้ำไงแล้วกับผมปวงเลยจ้ะนี่ เอาว่าอะไรจะห่างกับฟังเป็นศาสกรนะคะน้อง
ว่าแล้วมันสิบ่ล้ำว่ะ
ฟังเพลงช้าๆซึ้งๆจิบชาเบาๆนะคะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็รับ
แม่
โอ้ยติดดีแท้
วาดปุ๋ยบ่
ปิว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 
เออ
ปิวปิว
เออ
คือว่ากอดน้องแน่น
ดนตรีเขาเล่นกอดน้องแน่น
บอกกอกหูกูอะไรกูก็ลงเว้ย
ๆเออจะไปซ่าเล่าเราเมา
มีผู้เมาก็เล่าปะ เราไปสีใส่กินดินไส้เนี่ยเป็นอย่างไร
อีปอบมึงหีกับหัดจน คือบ่ไหวคู่ก่อน
ไปคู่จากไหนประเดี๋ยวเรียน
บ่ได้เรียน
เอ้าถือเลข ถือเลขตั้งวงเลย
ไหวคู่ก่อนตั้งแต่ถือรักสูตร
ไม่ยาก
โอ้ยจะพากูมาอีกเรื่องมือนี่
แค่นี้โอเรา ปาจิราจาริยาหนตี ไม่เอา
มึงว่าแม่มึงอย่าง
เอาเข้ามาให้คู่เลย
ไหวคู่น่ะเด็กน้อยไหว
เอาใส่นักกันมาได้
ถ้ากันได้มันจะฟันดารี
เอาปะ
ฮะ
ทำไมเราใส่ได้นั่น
โอ้เราปากเหม็นตี ปากบาป
เอาแม่
อะไร
เอารับผู้ชายอยู่ใส่จ้า
เอาไม่ได้มาคู่กัน
แต่ว่าเลยบ่ได้จ้างน้ำข่อยไหม
หนู หนูลูก หนู
รับเสื้อปอบ
ย่าให้ไปจ้างหมอลำผู้ชายมึงไปได้ใครมาทำไมมาคนเดียว
หนูไปจ้างอามน้อยโรจนันมานะย่า
ฮะ
อามน้อยโรจนัน
ย่าชอบมากเลยดัง
หำใหญ่มากเลย
โอ้ย
ย่าชอบมากเลย
หรอ ชอบไหม
ชอบ ไปละ
ใช่
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว
หมอลำจะได้มาคืออสมออยู่ป่าจีนแท้
เอาลูกรู้ใส่น้อคือพ่อแม่ไปเมียนแหน่
โอ้ยเป็นกูก็บ่เมียนเด้อกูอยากอาย
หมอลำซื้อว่าจะไหนลูกหลา
หมอลำเบสเสลดหลาย
ซื้อหยังก็
หมอลำเบสเสลดหลาย
มีหลายบอเสลียดค่าให้เราเนี่ย
ว่ามันตะกี้เดียด
คือมาแต่งมาแต่บ้านน่ะไปเอามาอย่างกระป๋องเครื่องสำอางนั่นน่ะ
มันเป็นกระป๋องเครื่องสำอาง
นี่หยัง
กระโปรงยากูตัวนี้
เอาหูว่าป่วยจังเรียนมายังคือว่าเปลี่ยนผู้อื่นมา
เอาเพิ่นในจ้างแล้วก็จะได้มาล่ำให้เพิ่นตัวเนาะ
นี่ตีสิมาล่ำคู่กู
เด้อ
คือเตี้ยแท้ ล่ำเกี่ยวกันสิว่าทำหัวเข่ากูนี่ตี
โอ้
อันนี้
คืนห้านคืนห้านเร็วๆกูจะพาไปไสยภูมิ
คือลาแม่อยากฟังหมอลำแล้ว
อ่ะ โอ้ย มาถือไข่หำกู เจ้าก็มาจับซื้อสกิดยิงยิงยิงเมียมันหยัง มา
เราเคยบายของจังสันล่ะ
ของเจ้าของก็มีก็มาจับ
อันยืนเฮียงกันเบิ่งด้วย
มาสมกันแห้งแต่ลูกละเอาล่ำล่ำล่ำ
ไปรับสรุปล่ำเลยจ้ะ
อาเชน
แกนมา
โอ้ย หมอลำผู้หญิงมาห้าวแท้
อะไรนะ
เอ้ย เออ
เบิ่งแม่หา
เอาละ จะมายันเขาทำไม
มันมีมารยาท
ไม่ยังอีก
มาทีหลังเขาจะได้ที่มาล่ำความเขา
เออให้ไอ้ล่ำก่อนซะไอ้ล่ำแล้วไอ้ก็จะพาไปหาหมอดอก
มาเห็นแก่เพื่อนร่วมโลก
เดี๋ยว
จ้า
เอาเงินซะก่อน
ทุกคนบ่
จ้าหมดทุกคนเลยอันซุปไปทางหลังผูกกันเด้อ
ยัง
เอาเงิน
300คนก็ทุกข์ตายตัวนั้นตัว
ไปเลยลูกไปเงิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงต่ำ
ขอบคุณ เสียง
จะเป็นจังทีจะเกิดไม่ดีติเป็นไง
เราเมาเราเมา
อย่าว่าเรา
เออบอกกันเนี่ย
บอกเราเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้อง ก็ไม่ได้ว่าแล้วดอกละแล้วก็สั่งสีสันเอาอีนางมือไปเตียปากไฟเห็ดหยัง
เสียบไหม มึงระวังเดินสอดมึงเด้อ
กูประกล้าไปใช้ดอกกูยันล่อของข้อมาร่วมมาอยู่ เฮ้ย
อ้าว
เอากว้างอยู่
จะหนีไหม ฮะ
เออ
มันจะปิ้วหีปิ้วหีแตกอะไรกันนักกันหนา
อ้าว
ต่อไปไม่ใช่แสงไฟนะคุณจะไฟเสียบเลยนะ ขอบคุณค่ะ
บาปเราให้เลย
เออ
เอามารับเงินกับแม่แป๋วปลาจีนก่อนเนี่ย ขอบคุณครับ
กูว่าแล้วกูจะอดมาได้
ใจเย็นน้ำใจเย็น
อย่ามือไว้เด้อลูกอย่ามือไว้เด้อ
ค่ะ จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ
มาขอบคุณเพิ่นนะลูกละ
ค่ะ
เพิ่นจากเบิ้ง
แม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แป๋วนะคะขอบคุณแม่เปรมด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่เปียวแม่เปียวพี่อะไรนะเมื่อกี้น่ารักน่ารักเสื้อขาวนะ
โอ้ย
ค่ะ
อะไรใหญ่ๆ
ขอบคุณค่ะ
หีปานินค่ะ
อันนี้เหรอคะ ปิ้วค่ะ
ย่ามต้มจะว่าล่นหมอ
เติมสี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมอลำผู้ชายทำไมเดาคอยเธอ
เราบอกแบบไปยินเสียงปิ้วๆแล้วเราบอก
ตะเบียดเดาใหม่
ลำจะล
เจให้เดาใหม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
มันได้เท่านี้แหละเจ
มาอีหลามาเรียนต่อ
ขอบคุณครับ
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
มาลำล
แช่น
โอ้ละนอ นนนวล
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่นมานกแต่มันเป็นฉี่กระตือก สี่คนกือกวันมันสีว่าปาก พ่อแต่นั่นตำดาก
โอ้คนคือก็มีแหงคือกัน
สีกบาซอย
โอ้ละนอ
อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
หยังอีก
นกจิบหน่อยได้บินขามต้นไส้ ซื้อมอเตอร์ไซค์หน่อยๆราคาเป็นแสน200,000บัตรพวกผู้ไส้ในค่อยทอแขนสร้างเป็นกระเทยเบิดแท้จ้า
ใจ
โอ้ละนอ นนนวล
ซอยซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนะคะนะคะ
ไทยพร้อม
นกเม็ดละมุดแต่
อะไรเมละมุด
แต่
โอ้ย
นกเม็ดละมุดแต่ บินไป บินมา แล้วก็บินไป อาบินไปไหนแล้วหายเลยอะ
หานกตัวนั้นน่ะ
เอาว่าต้องเอไม่ต้องอาจารย์จวดเลย ตั้งคนสวยวะ เฮ้ยเฮ้ย
หมอลำผู้หญิงอะไร
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงเบอร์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 
เออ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  คือว่าจีร่ำชิ่งแล้วเนี่ย
เอาก็ซิ่งอยู่นี่เด้
ชิ่งมองไร
เบอร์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 นี่เด้
โอ้นี่ตีมองชิ่ง แม่ขอโทษแม่มาหูจักใช่ไหม
ไปสอบเพื่อนได้ยังแต่มันยังปิวกับไม่
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงเบอร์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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หูจักแล้วว่ามองชิ่งว่าเวอร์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 อัดความมองว่าเวอร์นี่เป็นนิทานเลยได้บ่
เออกำลังจากนี่ก็เป็นนิทานเท่านี้แหละแม่ไง
หลังจากเวอร์เวอร์นี่ เออเอาตั้งสี่ละตั้งสี่ละตั้งท่านใจคน
เอาเด้อละผู้นี้ละพอเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงเบอร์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 
เวอร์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 
กดสว่าเนี่ย
มารับน้องเขาเมย์มันหยังล่ะ
กูก็บ่เห็นว่าไปแสมาแสจักเทีย สามเทียชี้เทียกับมิเทียเวอร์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 
เขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาสิมันจ้างมาแล้วอ่ะ ปากไม่บอกปากบอกไม่ชอบหมอลำ ลูกเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลย เงินก็ไม่ได้ออกช่วยเขา หุบปากไปเลยนะอีสาน
กูบอกมึงเหรอตัวอายุซื้อๆบ่เปลี่ยนมานั่ง อีสัตว์แล้วเร็ว
พี่หมอลำ
คะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ยังไงคะ
ยายแรม
ฮะ
ยายแรม
มองเร็วๆแถวทิวพนาไก
ไก่คำยำสนธยา
โอกาสซ้ำสองน้ำตานองหน้าคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึม
อะไร
โอ้ย
อะไร
ยายแหลมแหม
อันนี้ยายแหลมแหม
ไม่เฉย
มึงจะเอาแหลมไหน
ยายแหลม
นี่ยายแหลมนี่หอยปันดำแผ่นสองนี่ มึงจะเอาเรื่องไหนอีก
ยายแหลมเมื่อตอนสาวๆกันนะ
โอ้ยอีผีหลอกยายแหลม
ฮะ
ยายแหลม
เออยายแหลมยายแหลม
เออ ยัง
จะเฝ้าโซกันเรื่องเพลงแกว่าสันว่าเสียสละ
ยัง
ฉีดยาเบาหวานให้อ้ายแน่
ก็ว่าสีดมาแต่เฮียนพูน
เอาฉีดจังไหนมันหัวก็ขึ้นมังหันดี
อสมอมาบ่ละมื้อนี้
เป็นหมอลำบ่เป็นหมอรักษาเบาหวาน ฉีดใช่ไหมล่ะ
เอาฉีดใส่เบอร์นี่แหม่
เอาคือบ่มือจับ
ฉีเดียด
ยังจักสลิงบ่
อะยัง
นี่ให้เล่า เออ โอ้
เด็กกระปี้กระเป๋า
ปาดมาหาวแฮงแท้บัดนี้ให้มาล่ำผู้ชายพักก่อนผู้หญิงล่ำต่อบัดนี้
เออแมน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 ความมั่น เอา
อาจารย์ไป
คือมาบ่ เอาเลยล่ะเอาเลยบัดเอาเลย
พ่อฟอนก็เป็น เอาอันนี้มาฟังลำยาวลำยาวพวกผู้บ่าวอยู่ข้างเวทีมีของดีก็จะลืมทั้งน้องถ้าของไปแล้วมาเสียได้แนวของอ้ายเดนอเดนอชาติเดนอคือสิบ่ได้พอได้พอละบุญน้องบ่เธอ แรกๆก็บอกว่ารักพ่อหนักๆเขาก็ได้เห็นเขาฆ่าเราอย่างละเย็นเขาไม่เห็นเราในสายตา คิดว่าแล้วหัวใจมันติดคิดว่าแล้วหัวใจมันติดสักกระเซ็น